ไปไหนอะ
ปวดท้องเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ย เป็นไรเปล่า
ปล่อยให้ไหล ไป โอ้ยปวดขี้ว่ะ
เฮ้ย ไม่ปิดประตูเลย
ถ้าคุณอยากมีรายได้เสริมนะครับแต่คุณไม่มีเวลาเนี่ยผมมีสัญญาณฟรีมาแจกนะครับก็คือซิกซี่ครับเราสามารถทำกำไรได้ภายใน1นาทีครับความแม่นยำถึง 90% ครับการันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 50,000 คนนะครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับวันนี้ผมเทรดในคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะเปิดขึ้นมาเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้ผมมีเงินในพอร์ตอยู่ 5,762 บาทครับไม้นี้ผมจะลงทุนไปที่ 2,000 บาทครับแค่ชนะไม้นี้ไม้เดียวเนี่ยวันนี้ผมพอเลยตอนนี้สัญญาณลูกศรสีแดงมาที่ AUD USD คำนี้บอกให้กดลงใช่ไหมแล้วก็ใส่ไปเลยครับเปรี้ยง 2,000 บาทมาดูกันครับไม่ต้องรอนานครับแค่1นาทีก็รู้ผลแล้วครับตอนนี้กราฟหลุดแนวรับลงมาแล้วนะครับเรามีโอกาสชนะสูงมากครับจากตรงนี้ครับมานับถอยหลังกันดีกว่าครับ5 4 3 2 1เรียบร้อยครับ ผมกำไรไม้นี้อยู่ที่ 1,766 บาทนะครับผมพอเลยวันนี้ทำกำไรได้ภายใน1นาทีครับ 1,766 บาททุกคนสามารถใช้สัญญาณซิกซี่1นาทีแบบผมได้เลยนะครับตอนนี้เขากำลังเปิดให้ใช้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับทักแอดมินไปได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปครับและถ้าคุณอยากศึกษาอะไรเพิ่มเติมให้เก่งไปกว่าเดิมเนี่ยในกลุ่มเขามีไลฟ์สดทุกวันครับมีสอนทุกวันจะมือใหม่มือเก่าก็เทรดได้นะครับเข้าใจง่ายและสามารถทำกำไรได้จริงครับย้ำนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับแค่กดลิงก์ใต้คลิปนะครับทักแอดมินไปแล้วก็เปิดพอร์ตกับ 8x เท่านั้นครับแค่นี้คุณก็สามารถสร้างกำไรสร้างรายได้เสริมได้แล้วครับขอบคุณครับ